นใจซะหน่อย
เขาหินซ้อนเด้
ชื่อศูนย์ชื่อศูนย์อะไรคะ
หินซ้อน หินซ้อน
อันนี้ตำบลค่ะ ตำบลเขาหินซ้อนศูนย์ศูนย์ชื่ออะไรคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะ
จังหวัดอะไรนะ จังหวัดอะไรนะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าพังกำลังรักษาอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถเปิดให้ได้นะคะ
ฉะเชิงเทรา
เดี๋ยวรอนะคะ เอาไว้ปีหน้าถ้ามาใหม่ก็จะได้เจอกันอีก
จะมาอาทิตย์หน้านี่แหละ
นะคะ อ๋อจะมาที่หน้าเลยเหรอคะอ่ะสรุปชื่อจังหวัดชื่ออะไรคะ
สะเซิงเซา
เศร้า
สะเซิงเซา
ฉะ
สะเซิงเซา
ฉะเชิงเทรานะคะ อันนี้ศูนย์ของเรามีพื้นที่ทั้งหมด
จังหวัดสะเซิงเซา
1,895 ไร่ เยอะพอสมควรนะคะ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ใช้ศึกษาวิจัยทดลองเนี่ย 1,240 ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่โครงการสวนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะที่พระองค์เนี่ย
ปาด มันแต่โพมันวันแถมทัดแถมแป้น
สละนะคะทรัพย์สินส่วนพระองค์ซื้อเอาไว้นะคะ
ว่าน่ะกำนันแตกโอ้ย
655 ไร่ด้วยกันนะคะ ก็รวมเป็น 1,895 ไร่ ซึ่งศูนย์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์แรกนะคะของที่นี่เลยนะคะ ก่อตั้งขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2524 เกิดยังคะ โอ้น่าจะหลายปีแล้วนะคะ หนูหนูจะไม่ถามอายุแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะดูห่างไกลกันเกินไปนะคะ
พี่ยังไม่เกิดนะ พี่ยังไม่เกิด
อ๋อ ยังไม่เกิดใช่ไหมคะ
พี่ยังไม่เกิดพี่ยังไม่เกิด
อ่าด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้เป็นอาคารหลังแรกของศูนย์ของเรานะคะศาลาเทิดพระเกียรตินะคะ ซึ่งก็สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2522 นะคะ เมื่อกี้พูดผิดที่ 2524 คือศูนย์ของเราคือ 8 สิงหาคม ปี 2522 นะคะ อันนี้ก็สร้างขึ้นไว้นะคะในช่วงที่ราษฎรนะคะ ทั้ง 7 รายเนี่ยได้ถวายที่ดินในคราแรกให้ 264 ไร่